สวัสดีครับพี่น้องครับมาครับเอารถมาตัดขา เบาะลงนะครับเมื่อวานนี้เอามาเฮ็ดเบาะ เนี่ยอ้ายชายเลาก็ว่าสิมาเฮ็ดนำ สรุปเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด ยาย
เอาหมูว่าพอดีแหล้วเนาะ
เอาพากันถ่ายมาแต่เห็นคือว่าโอเคแล้วเดะ
ต่อไปครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ ได้ดูพี่
คือว่าโอเค
โอเคตัว เดี๋ยวเราดิ
วันที่25นี่ก็เดินสายแล้วเนาะ
อืม
มีพอเอาต่ำลง เบาะมันคือสั่นกว่าเก่า
อันใด บ่อันใดโอ้นั่นบ่
เบาะนี่นะเออแม่น
ที่มันขึ้นจังซี่บ่
แม่นเออ
ข้างรถเออก็บ่เป็นหยัง
แม่น พอดีได้ยัดผ้ายัดแพรลง ตัว
แต่ว่าดันขึ้นมาเทิงๆก็บ่เป็นหยังดอกมันแข็งแรงอยู่
ให้เลาเสริมเหล็กให้อีกเดะนี่
บ่
อยู่ขอบมันน่ะ
โอ้นี่บ่
แม่น
เอาทางนี้
เสริมเพื่อที่จะให้มันวางได้
เอานี่บ่วางเลย
แม่น หม้องนี้ก็วางตู้จั่งซี้นะ
วางใส่ก็ได้แล้ว
แม่นสบายมาก วางตู้เสื้อผ้าก็สิห้อยนี่ชุดเพชรคือสิห้อยบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน ลองเบิ่งแล้วมื้อวาน มันกองหลายแรง
วางบ่
แม่นมันกอง
อุ้ย เดี๋ยวก่อนมาพอ
เราจ่อแล้วเด้
ไปห้างเมื่อไปดิ
ไปครับ โอ้ได้แล้ว
เอาเมื่อผู้ใดสิยกม้าลงให้ข้อย
ฮะยกมาเลย
ยกม้านี่แหล้ว
ยกลงให้ยัง
ยกลงแล้วเนาะ
มายัง
ม้าหินอ่อนนี่
ยกลงยัง
อ๋อจากรถอุ๊ย เออเมื่อก่อนก็ได้
ยกลงให้ยังวะเข้ามา
ผัวเรางง <laughs> ผัวเรางงกูเมื่อยนำผัวนี่เดะล่ะ
ไปเดี๋ยวมาใหม่พ่อ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เราสินั่งท่าอยู่นี่แหละ
แล้วเราบ่บัด
เดี๋ยวเดะนี่เหลือแต่หุ้มเบาะเท่านั้นเด้บาด
ดิเอา
บ่ท่าเอาติ
มาฝากเอามาให้ลูก
บ่ท่าเอาติ
บ่สิไปสอบเลยอีกสองฉาก
โอ้ไปไป
จะไล่คุ้มมา
โอ้ พากันถ่ายคลิปเราล่ะ
มาแล้วเว้ยบัด
ถ่ายคลิปเราล่ะหนีป๋าเราเสย
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าดบ่ได้พ้อกันเบิดมือเบิดเว้นมื้อนี้
โอ้เบิดมื้อเบิดเว็นหยังเด้ว่าหั้นเราก็ยกกล้องขึ้นพากันหนีป๋าเรา
มีคนฝากนี่มาให้
เออ
อิหยังอะ
ผัดไทยครับ ผัดไทยจากน้องหมวยฝาก
ผัดไทยอิหยังอะ
น้องมวย
มาให้
ฝากให้พ่อเกม
อร่อยอย่างนี้เลย
สแต็กแน่ประสัน
หมวยสเลปี
แมนครับยังแสบเลยไอ
โอ้อั่นน้องๆหยิบเครื่องปรุงใส่ให้อ้ายแหน่น้องอ้ายสิ
อร่อยไหม
อ๋อ
ไปนั่งโต๊ะซั้นเดะ
นั่งโต๊ะเส
บ่เอาอันบ่ทัน
เอา มาไทยก่อนสิ
แม่นเอาอันโอ้ย
มีแต่
น้ำส้มเนาะ
ปลาฮอดีมันลักลี่ยังอยู่นี่
เอามาหยังน้ำส้ม
บ่แมนทั้งสั้น
เออ
มาแต่ไทยคลิป
นั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้อะไร
นี่มากินน้ำกันนี่
เอา
ทอดปลาแม่หิวทอดปลา
กินพริกบ่ ถ้ากันกินซะวังหันนี่
บ่
ผัดเผา
เออนั่น
ผัดเผา
ซ้อมแล้วก็หากินข้าวตั่วบาดไผก็ได้
ผัดไทย พากันกินมะเจ้าหันกับยายไล่ผัดไทย
เออ ไป
ไม่ไทยบัดนั่งโต๊ะสันตัว
มาหมองนั่งโต๊ะ ผัดไทยน้องหมวยซื้อมาให้พี่น้องโอ้ย ไปอยู่ติเดี๋ยวนี้
เตยล่าแล้วเตยล่าแล้ว
สอบมาทันแล้วติเดี๋ยวนี้
บอกได้ครับ
บ่
มันเหลือฉากพฤษี
ไอ้หมวยอยู่ไสนี่
ย่างอ่อนน่ะมาให้ไว้ก็จะย่างไปซะ
โอ้บอกมันอันเอาลูกชิ้นน้ำแม่น่ะมากินกันนะ
เอาไหมเอาไหม
โทรบอกมันให้แหน่ โทรบอกมันแหน่
ว่างอะไรพี่
จะสั่ง
มวยบ่
เออหมวยหมวย
นี่บ่
แม่นแม่นแม่น
รองเท้าเจ้าบ่ได้สั่งบ่รองเท้า รองเท้าเจ้าบ่เคยสั่งเลยบ่ สั่งไปมาเนี่ย
สั่งแล้วรองเท้าหยัง
เจ้าสั่งรองเท้า
อยู่ไสหมวย
สั่งแล้ว
อยู่ไสอยู่ไส
รองเท้าได้แล้ว
ได้แล้วบ่
<laughs>
เจ้าได้แล้วบ่รองเท้าไปนี่
อยู่ไสเดี๋ยวนี้ อยู่ไส
อยู่ห้องพี่ปั๊บ
เอาลูกบอกมาแหน่บอกมาแหน่
บอกว่า
เอาลูกชิ้น
ผมขาวผมขาว
เอาลูกชิ้นมาให้แหน่
โอ้โหผม
เงียบก่อน
เอาลูกชิ้นลูกชิ้น
กินแล้วกินแล้ว
โอ้ย ว่าแม่นฮอดดีแท้เนาะบาด
เฮ้ยโกกผม มันสิมาได้ยังไงนี่ผม
เออซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปยอมให้มันขาวๆหัวนั่น
อันนี้ลาเดี๋ยวสวยสิย่างไป
โอ้ย เอ้า มันสิย่างมาแนวใดหั่น
ข้างล่างนี่ ฮอดบ่ว่าฉากไปปะ
บ่ฮอดบ่ฮอด
ฮอดเป็นที่พักแล้ว
สิจบแล้วไหม
ว่าครับ
เอ้า ซั่นตัว กินอันนั้นอันนี้อิ่มแล้วครับไปตัวบานนี่ ใช่ล่ะ เอ้า
ครับ
เอ้าเอ้า
เดี๋ยวผมล็อกอันนี้ก่อน
ล็อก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  ขี่เทิงๆหากบ่ว่าขย่ำรถเรียนบ่
ว่าจะหักแล้ว ลองเบิ่งไงบ่
เอาสินอนได้บ่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นอนนอนยามคีนบ่
แม่น
นอนก็บ่ได้แล้วเนาะ บ่คือว่าข่อยสินอนนี่
ครับอะไรนะครับผาหมด
ลูกชิ้นนะคะ
น้องแอนก็บอกลูกชิ้นไก่เลี้ยงเนี่ยโอ้โหใจดีจัง
พี่มนชัย
ผมก็บอกว่าพี่เขมเลี้ยง พี่เขมเลี้ยงแล้วก็พี่เขมโอ้โหนี่ผมกินแบบ โอ้โหผมนึกว่าออมแอนเขามากินด้วยของใครป่ามดของใครเลี้ยงอ๋อพระเอกเขมเขาเลี้ยงวันนี้โอ้โหมันอร่อยจริงๆเลย
น่า
โอ้โหสุดยอดจริง
บ่ได้ทายอีหลาไอ้ทายอีหลาแน่บ่ได้ทายมือสองมือละ
สวัสดีค่ะ
บ่ได้แกงใจสิขาด
หักหนูคักเนาะ
นี่เขาเรียกว่า
มันหักหนูคักเนาะ
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะน้องฝ้ายเขาเรียกปากพระเอกเขมเนี่ยปากเป็นอาวุธ ใช้ปากเป็นอาวุธมีสีปากที่มีพรสวรรค์
อันนี้มีปากเป็นอาวุธใช่ไหมอันนี้มีลิ้นเป็นอาวุธนะ
<laughs> พูดไปเรื่อย มันต้องมีคนเรามันต้องมีดีคนละอย่างจริงไหม
จะไปไหนกันนี่
จะกลับห้องครับ
อ้าว
คนเราต้องมีดีคนละอย่างใช่ไหมพระเอกเจม
ทำไมกลับเร็ว ใช่ใช่ป่าจะกลับห้องไปไหนกัน
นะ ก็เดี๋ยวกลับมาใหม่
กลับห้องเดี๋ยวพา
เอาเหรอ
พี่สู่ไปล่อพี่มดซะหน่อย
โอ้โดนสงสัยจะโดนป่ามดล่อซะก่อน
เดี๋ยวพี่สุไปล่อไม่ใช่อะไรนะต่อย
เออป้าน้องเร็วๆเอาเก้าอี้ว่างไว้เร็ว
ไปใจลูกพี่
ถอดไฟก่อนถอดไฟก่อน
ๆไป ไอหาตีหม้อก่อน
โหดบ่เป็นตาย่าน
ว่างไว้นี่แหละไม่ต้องถอด ให้เด็กหน่อยมาจับเรียนไหม เร็วๆน้อง
เย็นเย็นเย็นลูกพี่
เอาเก้าอี้ว่างไว้น้อง
เอากันเลย กันท่านถอดบ่
ตัวเขาสิมาจอดได้สะ อี
ไม่ฉันผ่าอาจารย์ไม่
เร็วๆน้องเร็วๆ ไปแล้วบ่นี่
ไป
เออนั่น แล้วกินขนมลงทอง
ยังหาไปก็ไปเห็นเนี่ย
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ใส่ปะว่างไว้ปะ เอาอีหยังว่างไว้ปะ ฮะ
ยัง
เอาเนี่ยกันไว้ไหมเอารถตู้มาจอดบังไว้ไหม ของอาจารย์อำนวยเด้นั่น ส้นเลยน้อง ส้นไปเลยน้อง ส้นไปเลยน้องอย่าไล่มาแล้วอย่าไล่มาแล้ว พอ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 น้องพอ เดินหน้าน้อง เดินหน้ามาน้อง ไปแล้วมาดิ ไปเบิดเลยแล้วนี่ ไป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  เป็นอย่างเนาะยายหา
เอานี่กินมา
โอ้รถยังคือสะอาดเหรอวะ
มาคือวางสัตว์จะมองใส่ผมติดพี่
เนียน
มา
แม่ยาย
ตามอี
อุ้ยเนี่ยอีหยังอ่ะ อีหยังวะ ตามอีหยังอ่ะ อันนี้มันแข็งแรงวะวะ
แข็งแรง
บ่แม่นอันนี้ไหม
แข็งผ่าน
แม่นอันนี้
แข็งแรงแล้วจนคนโหนขึ้นเลยพุ่นแล้วเนาะ
อย่าว่า
ก็จนคนโหนขึ้นได้พุ่นแล้วเนาะ
โอ้ซื้อใส่พอดี
ฮะ
ซื้อใส่
ลาซาด้าคือเก่าเลยลูกพี่เอ้ย ที่พึ่งทางใจ
รถตู้มันบ่มีเด้
ใส่แบบนี้แล้ววะ
คันรถตู้มันมีก็โอเคเรื่องนี้ไหมเนาะ
บ่เบิด
เอาเรื่องนี้ไหมเนาะ
ผมก็มาใส่ อันนี้ละ ผมบ่อยากเอาไปใส่ทึ่งๆนะความหมายผมบ่อยากให้มันหกผมก็เลยมาหอยนี้ความหมาย
เออ
ของไป คู่เดียวสองคนเนาะมันบ่หัน
เออ
แล้ว
มันบวกทึ่งๆเด้ เพราะว่าคันมันเป็นแคบมองนี่มันก็สิเป็นตู้นี่ ตู้เสื้อผ้า นะ
ผมเปิดไฟยังลูกพี่
เปิดจากน้ำแล้ว
ถ่ายรูปป่ะ
เออ
ถ่ายคลิป
โอ้ยปิดป่ะบ่ต้องเนาะ
บ่ต้องก็ได้ คืออิหยังวะ
เจ้าว่าอันติด
บ่แล้วบ่ต้องก็ได้ไหม
บ่ต้องปิด
เอาซั่นตั่ว คลิปนี้ก็สิส่ำนี้ตั่วพี่น้อง
หอยคือสิซ้ำนี่
โอ๊ยบ่ได้ถ่ายหลายแต่ละ4นาทีเนาะ
เอา หาไปเอาพุ่นบ่
แม่น เอา เดินทางซั่นตั่วพี่น้อง ไปเอาบัว ไปอีกตัวนี้มนต์ชัยมานำเด้อมื้อนี้
อืม
กูมื้อบ่มาน้ำอ้ายน้ำน้องเด้
เห็นนี่
บ่ส่วนเนาะ
โอ้ยบ่เห็นเนาะเจ้าบิลลี่อยู่ไสเนาะ
สิหาบ้านนอกดาวน์มาตั้งนี่ล่ะนี่
นี่บ่มองเพิ่นว่ะ
แม่น
มองเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นคือบ่เปิดทางให้ว่าเขาสิเอารถเขาไปจอดนอนไหม
แม่นแม่น โอ้
บ่แม่นหม้องพี่ติลูกพี่หม้องขายพี่
โอ้นี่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 คอกงัวนี่ก็ยังว่า
บ่
เออ
หม้องนี้ก็สิขายเอออันนี้หม้องนี้ของอ้ายขายลอตเตอรี่ แล้วก็สิขายคือกันนี่
บ่ขายแล้วบ่สิซื้อเอาไหม
แม่นสิขายให้ซ้อ
อยากได้ไหม ขายแล้วติ
บ่แล้วสิขายให้ซ้อ
เอ้า เราก็บ่ขายให้ติ
บ่
โอ้ยเว้ย
แล้วสิมาอยู่พี่ติลูกพี่
ซื้อไว้ซื่อแหล้ว
เอา สิผมมาอยู่นะ
ซื้อเฮ็ดเป็นหอพักไว้ให้คนมาเช่าซื่อ
เดือนละ2,000 2,000
โอ้ย
5,000
400 500ก็เอาดอก
ไป เสียนอนกินบ่
แม่น ไปตั่วพี่น้อง อิหยังวะ มาฮอดหม้องฮอดบ่อนล่ะเด้ คือบ่ถอยเข้ามาอีกกัน
เดี๋ยวไป
มันบ่ได้เปิดดากแหม เอ้าหนีแหมเขาสิถอยรถอะไปเหี่ยวใส่จั่งใดหั่น
อ๋อเอาเงียวก่อน
เอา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 
เงียวก่อนเงียวก่อน
เออเอา เอาคือสิหักใส่ มาเอาบ่พี่น้อง เอาบ่ใส่เอาบ่ใส่อันนี้ เอกตัวนี้มนต์ใส่มานำ เนี่ย
มากันมาหัดใส่บ่ว่าส่วนเว้ย
เฮ็ดบ่ล่ะเราเฮ็ดมื้อเดียวหั่นเด้อีกอีกอีก อีกอีก อีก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  พอละ
โอ้ศูนย์สำลังค่าพุ่น
นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสิเอาขึ้นไปแล้วมันสิเป็นลักษณะใดซั้นเด้
โอ้เห็นใส่บ่
ได้แล้วเด้ ไปตัว จ้ะ จ้ะ
จักเป็นหยังครูลงเลย
ฮะ
จักเป็นหยังครูลงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่นี่เอาแล้วเย็บให้ใหม่เปียง
ครับ ยัง
บ่พุ่มนี่บ่ฟูบ
บ่ยังไม่เห็นมันเหี่ย
เอาคือว่าเปิดไฟอ่ะ คือสิเห็นหุ่ง
ไปลืมมัน หน้า เหี้ย เลี้ยงบ่แตก
อิหยังอ่ะ กระจกมีอิหยังเนี่ย
ออกเบิด
มี
ยังหล่น ออกเบิด เออมันลืมเก็บผมมันมาเองเด้อ
เออ เออเนี่ย
ว่าอยู่ดังพกคักพกคัก
เพราะมันเรียนหน้าเรียนหลังน่ะแม่
อันเฮ็ดมือเดียว
อีกโดนบ่ของพระเอกต้น โดนบ่
โอ้ยจังสิได้ยามใด <laughs> หลายคิวไหม
เออเอาพ่อแล้วยกมาให้ล่ะ
พุ่นละอีกโดนอยู่
ขึ้นไปฮับเอาไหม ขึ้นไปฮับเอาไหม
เองได้วะ
เออจังไสเอาบอกก่อน
จักนิ้วครับนี่
ไปวางไว้หน้ารถวางไว้หน้ารถ วางไว้หน้ารถ
3 นิ้ว โอ้บนนุ่มเลยข้างล่าง
นี่
อัดโฟม
เอาสั้นไปนี่แล้วพ่อเพิ่นจะเอาขึ้นดอก เอา
อันมีอันแบ่งมาพ่อ แบ่งอ๋อ เอาทางไหนเข้าไปพ่อ ทางสิบ ทางไหน อันทางมุมอยู่ที่บ่ทางไหน
เท่าไหร่นี่พ่อครับเนี่ย3 นิ้ว ก็นุ่มแต่ว่า
พอดีเลยลูกพี่พอดีเลย
เอาทาเว้ย
เป็นไงอ้ายเป็นไง
ข้างล่างนี่แข็ง
ข้างล่างแข็งนี่
มาสั่งหมู่บ้านเว้ย
แม่น ทางหมู่บ้าน
สั่งหมู่บ้านไหม ไอ้จังมือ
มื้อเดียว
พูดแล้วกัน
เฮ็ดโค้งเฮ็ดอันนี้คือ
ทางสิของในคือเก่าล่ะติ
เราเฮ็ดบ่โดนไหม เราเฮ็ดจวดจวดคราวเดียว เอา โอ้พอดีเลยวะ
ขอท่าปันเรื่องยังวะเว้ย
เออ
มาพอดียังเนี่ยก็สิวางในลงมาวัดเอาคักปานนี้ไหม
ก็ เราวัดให้อย่างเรียบร้อยเลยโอ้
เฮ ย้
ย
ผมมีเปียกน้ำบ่เนี่ย
เฮ้ยขอท่าปันเรือบัดนี้
เออนั่น ว่าบ่เปียกก็เปียกอยู่ลองเอาน้ำสาดเบิ่งติ <laughs> โอ้ยเนี่ย เราเอามาแล้วเอา
อันแล้วบ่เอาทั้งเบิดโอ้3 ชิ้น
โอ้อันนี้มันมีมุมแหว่งมันมีมุมเว้า
นี่มันจังเอาลงง่ายความหมายนั่น มันบ่เฮ็ดเป็นแบ่งเป็นสามพักนะความหมาย เอา
เอามันพนมมือใส่กันจังกดลงตัวบานเออนั่น เอ้ยเอากล้องถ่ายให้แหน่จักบาท
เดี๋ยว ถึงมานั่งก่อน
<laughs>
เอา เออ พาปันเรื่อง
โอ้ เป็นหยังก็ว่า
แน่นแน่นติ๊ก
เอา ติ๊กใดติ๊กหน้าบ้านบ่
เออให้ก็ให้ทดสอบนอนได้ไหมเนาะพี่แม็ก
โอ้เอาปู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 
เมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็ เอาไปลูกพี่โชคดีโชคดี พ่อกัน
ห่วย
อ้าวสินอนแล้วอ้าวไป
เอาบ่ต้องเอาผ้าปูกันนอนได้ตัวนี้
เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบัด
บ่ เอา
อันนี้
เออนั่นเอากล้องนี่เฮ้ยทำหน้าที่ได้ไหมบ่อยากถอดเกิบ
เอาพี่น้องครับผมคุณน่ะ
เอาอย่าเอามือบังมา
ขอ
ห่วย
เขาท่าปันเรือบัดนี้
ปาด
เป็นไงบัดนี้
ยิ้มมับ
จบ
พูดสามนิ้ว
เว้า เว้ามองนี้ให้พร้อม3 นิ้วพอดีเป๊ะเลย
ดีด้วยปะ
แม่นครับ
เอามาหันนี่แล้วล่ะ
สามนิ้วไหม
มันย้ายให้แล้วอย่าถือกล้องซื้อไหม
เอาพี่น้องครับ อย่าลืมกด ติดตามสองเทือ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> บ่แม่นติ
กดทีเดียวกับพ่อ
เดี๋ยวเขาพ่อบอก
บ่ต้องเจอกับเจ้าติดตาม
มืออันมือปล่อยเพลงเพิ่นเปลี่ยนเลยเด้ออย่าไปว่า18เด้อ
ติ ติ
เออ
เป็นวันที่21พี่น้องครับ
เปลี่ยนแล้วอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
เป็นแล้วเป็นแล้ว
เห็นแต่พี่น้องก็เมนบอกเข้าบ่ฮู้ความเคลื่อนไหว
เออ ปิดเลยบ่ปิดเลยบ่นี่
ปิดเลยปิดเลยบ่มาปิดแล้วก่อน
เอา
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยป้า
หลายๆครับนี่พระเอกต้นเดี๋ยวพระเอกต้นไล่ต่อไปนี่แหละสิมาเงียบอยู่นี่แหละวาดไปบ่ละต้น
เดี๋ยวแก้วแก้ว
นะ
วาดไปเลยบ่ เออบ่แล้วให้เราเฮ็ดไปเลย
สั่ง ทั้งพุ่นแล้วไหม
<laughs>
สั่งทั้งพุ่นแล้ว เฮ็ดพร้อม
บ่
แม่น
เอา
เฮ็ดพร้อมกันเลย
เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ตัววันที่23เปิดวงสาวน้อยเพชรแพงครับผม
21
ฮะ
21
23เปิดวง
ปล่อยเพลง ปล่อยเพลง
21ปล่อยเพลง
ปล่อยเพลง ปล่อยเพลงบอสโจ
21ปล่อยเพลง23เปิดวง ก่อนคลิปต่อไปเห็นตัวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับมาเอาเบาะให้น้องสวัสดีครับ สวัสดีเลยน้องสวัสดี
แก้วแก้วเหรอวะ
สวัสดีครับผมสัวัสดีครับผม
เลยสวัสดีครับสวัสดีคร บสวัสดีครับ
ครับ
ตัว
แก้วเหรอวะ
ในการเลยครับ